สังคมเดี๋ยวนี้ มี ที่ไหน เรียกเดียนนะคุณนาย ทั้งนั้น ใครๆก็ชมต่างชมทุกชั้นต่างมองว่าฉันเชิดชาย แม่สาวสวยหุ่นเซ็กซี่ ฉันเป็นผู้ดีมีหน้า ชอบพกมือถือ หลายท่าแต่งตัว สู้สาชอบสายชอบเด่นชอบดังเพ่นแขกชอบกิน ดื่มเบียร์ใจเป็นสบาย เดียนเองนะคะคุณแม่ขา คุณนายเพนแขค่ะแต่กว่าจะมาเป็นคุณนายนะคะโอ้โห นี่จะเล่าเรื่องถึงอดีต อดีตค่ะคุณแม่ขา อดีตของเพนแขเนี่ยแหละค่ะก็เป็นผู้หญิงคนจนธรรมดานี่แหละค่ะ แต่เผอิญในลิมีผัวแต่เด็กแต่ฉันน่ะไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือยแล้วตอนแรกเลยนะผัวคนแรกเลยชื่อเข้มไอ้เข้มนี่นะโอ้โหพูดถึงมาในไม้เบื่อไม้เมาเลยแม่ไอ้นี่นี่ โอ้โหตีหัวหมาด่าพ่อแจ๊โอ้ยดูสิเนี่ยขี้เมาอีกต่างหากและลักขโมยด้วยและได้ข่าวว่ามันเนี่ยนะติดคุกและตอนเนี้ยฉันน่ะกลัวจะโดนหางเหล็กไปด้วยสิฉันก็เลยหนีสิไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าอาคมโอ้ยนี่ก็แอบชอบเหมือนกันแต่ฉันน่ะดันไปเจออีกคนนึงโอ้โหคนนี้น่ะรวยมาก
ไม่รู้เพนแขอยู่หรือเปล่า
โอ้ยเป็นเท่าแก่ลงสีแล้วก็คว้าคนรวยไปก่อนเลยอยู่กินก็ไม่ได้นานแล้วโอ้โหเท่าแก่ลงสีนี่ตายไอ้เราก็ไปเล็งกับอาคมเอาไว้นะสิ <laughs> หลอกทางนู้นมาให้ทางนี้
เพนแข
<laughs> รู้ทุกวันเย็นนะ
เพนแข เอา
เข้ม
เพนแข
มึงมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
ขอ กอดหน่อยเพนแขนี่เพนแขเพนแขเพนแขใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนี่พี่ติดคุกไปนานเพนแขสูงขึ้นใช่ไหม
แค่ กูว่ามึงน่าจะสูงขึ้นนะนี่มึงติดคุกมึงเตี้ยลงเตี้ยลงหรือไง
ก็เพนแขสูงขึ้นสูงขึ้นนะนี่เพนแข
ไอ้แค่เดี๋ยว
อยู่ในคุกนี่โคตรคิดถึงเลยขอกอด
ไอ้แค่
อะไรแล้ว
ไอ้บ้าดินี่มึงมาเนี่ย ผัวกูก็เห็นหรือเปล่าฮะ
ทำไมอะเพนแข
นี่อย่าลืมนะกูเลิกกับมึงไปแล้วนะ
นี่ จำไม่ได้เหรอเนี่ย
จำไม่ได้หรอกผัวเก่าอะ
เอ้า จำพี่เข้มไม่ได้ยังไง ลีลาพี่เด็ดนี่เพนแขจำไม่ได้มานี่เลย
โอ้โห ไอ้แค่ เดี๋ยว
อะไรเรื่องเพนแข
นี่ อย่ามาจ้อแตะฮะไอ้เข้มยังมึงเนี่ยกูนี่โลกเข้ากูเก่าแล้วนะกูมีผัวใหม่แล้วเพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับกูเว้ย
อ้าว เอ๊ะบอกเลยนะ
ทำไม
ว่าพี่ไอ้เข้มเนี่ย
ฮะ
ได้ข่าวว่าเพนแขเนี่ย มีผัวใหม่และที่สำคัญ
แน่นอน
ผัวรวยด้วยใช่ไหมเล่า
อ๋อ ไม่ธรรมดาเนี่ย
คิดถึง เอ้ยคิดถึงอ่ะเพนแขนี่บอกตรงเลยนะมาหาเพนแขเนี่ยนะ
ทำไม
ก็ไม่อยากยุ่งอะไรด้วยหรอกเพิ่งออกจากคุกมา
เอามาออกจากคุกแล้วจะมาหาฉันทำไมอ่ะ
อ้าวก็เงินไม่มีแต่เพนแข
โอ๊ย นี่อย่าบอกนะมาหาฉันนี่จะมาขอหยิบยืมเงินอะ
ใช่เพนแข ใช่ไหม
ไอ้แค่
ทำไมอ่ะ
มึงจะบ้าหรือเปล่าฮะมึงจะมาขอยืมเงินนะว่าแต่มึงจะมาขอกูเท่าไหร่วะ
เพนแขพี่ขอเพนแขมาเยอะขอแค่300,000พอ ได้ไหม
โอ้โหแม่ดูสินั่น ออกจากคุกมาได้มาหาฉัน
เพนแข
แล้วมาขอยืมเงินเป็นแสนแสนกูไม่มีหรอกเว้ย
นะ อ้าว
นนประตูออกจากบ้านกูไปซะ เฮ้ยหงุดหงิดซะแล้วกูเนี่ยแต่เช้าเลย
นะเพนแข
ไม่
นะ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 
เอ้กูก็บอกว่าไม่มีไงเล่า
ขอเงินหน่อยนะเพนแข
ไอ้เข้ม ถ้ามึงอยากได้นะมึงก็ไปขอเขาดูสิวะ เฮ้ย
เรียกเพนแขแล้วเสียงแข็งใช่ไหม
ไม่
อ้าว
กูไม่มี
อีแข
เรียกอี
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
โอ้เรียกอีมึงเรียกชื่อจริงกูเลยเหรอ
อีแข
โอ้อีแกเต็มเต็ม
อีที่หาย
โอ้ยอะไรหายอ่ะ
มึงไอ้ด่ากูยังลูกเลย
ก็กูไม่ให้อ่ะ
เพนแข
ทำไม
มึงลืมกูแล้วนะไม่เป็นไรหรอก
กูลืมแล้วเว้ย
กูมาขอเงินมึงดีๆมึงไม่ให้กูไม่เป็นไร
ไม่มี
แต่กูนี่แหละจะเป่าประกาศให้แถวบ้านเขารู้กันหมด
มึงจะทำไม
แม้กระทั่งผัวของมึง
ทำไม
ว่ามึงอ่ะ เคยเป็นโสเพณีเก่าและที่สำคัญเคยเป็นเมียของกูไอ้เข้มที่เป็นแมงดาเนี่ยเว้ยเจ้าข้าเอ้ยบ้านนี้ช่องนี้
มึงรู้ได้ไง เข้มโอ้ใจเย็นๆนะ
ไม่คุยแล้ว
เข้มอุ้ยตายแล้ว
เจ้าข้าเอ้ยบ้านนี้ช่อง
เขารู้เข้มเข้มใจเย็นๆนะเข้มจ๋า น่านะใจเย็นๆสิ
ไม่คุยแล้ว
อย่าเสียงดังไปสิ เรื่องนี้มันไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
จะยอมไม่ได้เป็นแข
เฮ้ยน่าก็ ยอมก็ได้ แต่ว่าเงินมันต้องมากทั้งมายอะเข้ม
เดี๋ยวมานั่งคุยกันเลยมานั่งนี่เลย
คือว่าเงินต้องเป็นแสนอะ แล้วขอต่อได้ไหมอะมันแพงมันเยอะไปอะ
ขอต่
ขอต่อ
แล้วพี่แขต่อเท่าไหร่ล่ะ
ขอมาเท่าไหร่ล่ะ
300,000
อ่ะต่อ300เดี๋ยวกูควักให้เลย
เพนแขให้กู3 ล้านกูกินก๋วยเตี๋ยวงานวัดเลยเนี่ยโอ้โหมึงต่ออะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็กูไม่มีอ่ะหมูเศรษฐกิจตอนนี้หมูก็แพง แล้ว
ได้ไหมแล้วขอแค่ 300,000 ขอแค่300,000เนี่ยเพนแขฟังนะพี่เข้มขอแค่300,000และจะไม่มายุ่งด้วยเลย
กูจะอะไร เป็นความจริงนะเข้ม
เป็นความจริง
ก็ได้ฉันให้ก็ได้เงิน300,000ก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายเพราะงั้นฉันให้เธอแล้วเธอก็อย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกได้ไหม
<laughs> ตกลงเลยเพนแข
โอเค
พี่จะไม่กลับมารบกวนใจเลย
แน่นะ
อะไรนะเอาเมียรัก
เรื่องมากรำคาญ
เมื่อก่อนจะลาตัวข้าไอ้เข้ม
รู้แล้ว
จะขอ เติมเต็มเพนแข ทั้งดอกทั้งต้น พี่ต้องสนต้องแคร์
ต้องเสียงอีก
เพราะตอนนี้พี่แย่ทุกอย่าง
รู้ว่าพี่อด ให้ซอดจนอิ่มพี่เข้มก็ ยังยิ้มไม่ออก
ได้เงินแล้วไม่รบกวนเลย
อยากได้อะไร ทำไมไม่บอก ถ้างั้นรีบออกไปห่างๆ
พี่ขอของแถม
ไปแล้ว
หอมแก้
เดี๋ยวผัวกูก็มาเห็นหรอก
มขาวขาว
ไอ้นี่ลีลาจังเลยวะ
ไว้เป็น กับข้าว
ไปเถอะ
กลางทางขอหอมแก้มก่อนไป
เข้ม
พี่แข
คนที่มาพบ
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้นั่นตกใจรีบหนีไปเลยครับเฮ้ย